สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาเจอกันนะฮะ อย่างที่สัญญากันเอาไว้นะครับว่าจะอ่านคอมเมนต์นะครับในคลิปที่ผมพูดถึงหลังเกมกับลิเวอร์พูลนะฮะที่เราชนะไป 2-1 เนี่ยจะมาคุยกันนะครับแล้วก็มาตอบให้หมดนะฮะ ก็มีทั้งข้อความที่แสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุมีผลเข้ามานะครับรวมถึงข้อความที่มาป่วนก็โอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจะตอบให้ทุกข้อความก็แล้วกันครับในวันนี้ นะคือผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไม คือ ในส่วนของสโมสรจริงๆเองเลยเนี่ยระหว่างลิเวอร์พูลกับสเปอร์เขาไม่ได้มีปัญหากันนะในเรื่องที่กรรมการตัดสินผิดพลาดออกมาเนี่ยนะครับเขาก็รู้ว่าต้นเหตุคืออะไรแล้วก็มีการแถลงการออกมาแล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลเขาก็พูดถึงความผิดพลาดต่างๆที่มันเป็น human error นะครับเป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลเป็นความผิดพลาดของมนุษย์เนี่ยนะแล้วก็เขาก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นอีกนะครับแล้วก็อยากจะให้ไปไล่ สอบถามดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ไม่ได้มีข้อความไหนที่มาบอกว่าสเปอร์เป็นต้นเหตุนะครับทำให้มีการ ล็อกผลนะครับหรือว่าจงใจทำให้ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ นะถ้าเกิดว่า เรื่องนี้เราปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยเขาทำงานเนี่ยมันน่าจะดีกว่านะครับ คือมันสิ้นสุดที่ตัว ความผิดพลาดของผู้ตัดสินเองในสนามหรือว่า VAR เท่านี้หรือเปล่าหรือว่ามันโยงใยไปถึงที่ไหนยังไงก็ปล่อยให้เรื่องเขา สืบสาวกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งมากล่าวหากันเลยนะว่ามันเป็นเพราะความจงใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ ความคิดเห็นเข้ามาเยอะมากนะครับ ต้องบอกว่าเยอะจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมจะทยอยพูดถึงไปก็แล้วกันนะครับน้องอ้ำนะครับบอกว่าหนูว่าเกมรุกมันตื้อๆนะครับ ม้านั่งเราไม่มีจอห์นสันคนเดียวไม่มีใครเปลี่ยนเกมได้เลยเคาะไปเข้ามาลิเวอร์พูลน่ากลัวกว่าเรา11คนอีกค่ะบอลเราไม่ทำเขาเสียวเลยบอลอยู่ที่เขาเสียวไปหมดสู้ต่อไปค่ะคอยส์พี่ลองพูดคำนี้ได้ไหมคะ <laughs> กรีดออกมากรีดมันออกมา มี challenge เข้ามาด้วยนะครับทำยังไงดีล่ะ คือ จริงฮะก็อย่างที่ได้วิเคราะห์ไปนะครับว่าสำรองเนี่ยพอมองไปแล้วมันน้อยมากตัวที่จะมาทำให้เกมรุกมันมีชีวิตชีวามีมิติมากขึ้นก็เห็นจะมีแต่โซโลมอนนะครับส่วนเบลิสเองก็เป็นกองหน้าตัวเป้าที่มาใหม่เป็นดาวรุ่งด้วยนะครับถ้า ทำได้ดีก็ถือว่าแจ้งเกิดไปเลยนะ ในคืนนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้มีบทบาท มากมายเท่าที่ควรนะครับ ส่วนเรื่อง ผู้เล่นของลิเวอร์พูล9คนเนี่ยน่ากลัวผมว่า พวกเขาอะทำไปได้สุดทุกทางคือ ถ้าบุกนะก็บุกแบบเต็ม steam นะครับ ใครที่จะมาตั้งรับกับพวกเขาเนี่ยโอ้โหโดนยิงกระจายหมดอะแต่ถ้าเกิดว่าพวกเขาเป็นฝ่ายตั้งรับบ้างผมก็เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันลิเวอร์พูลแบบ ตั้งหน้าตั้งตารับแบบไม่สวนเลยอะไม่เอาแล้วอะนะฮะก็มีเกมกับสเปอร์นี่แหละที่เขาเหลือ9คนนะครับ กรีดมันออกมากรีดมันออกมานะ <laughs> นะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลที่น่ารักน่ารักเขาเข้าใจปัญหาว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรเข้าใจในต้นเหตุเข้าใจต้นตอต่างๆนะครับอันนี้ ผมก็ นับถือน้ำใจแต่ว่าสำหรับคนที่แบบ โทษมั่วโยงไปเรื่อยนะครับก็กรีดมันออกมาฮะ คุณไอฟอร์สนะครับบอกว่า สำหรับเมื่อคืนน่าจะเป็นอีกเกมคุณภาพนะแต่ปัญหาอยู่ที่ VAR ไม่เช็คล้ำหน้าทำให้กลายเป็นคำข้อครหาทันทีถูกครับหลังจากจบเกมแฟนไก่เราโดนกระหน่ำเลยซื้อกรรมการบ้างขี้โกงบ้างแต่พอไปนั่งดูย้อนหลัง3จุดปัญหาแบบ ซ้ำๆเนี่ยนะฮะ ก็เห็นว่า 1 จังหวะใบแดงโจรถึงจะฉลับมาโดนแต่จังหวะแบบนี้ก็เข้าอันตรายมากและเป็นใบแดงได้แน่นอน 2 ล้ำหน้าไม่เช็ค VAR ผิดเต็มๆนะครับ 3 ใบเหลืองแรกของโชต้าอาจจะไม่ควรเป็นใบเหลืองแต่ VAR ไม่ต้องเช็คใบเหลืองเป็นดุลพินิจกรรมการในสนามส่วนใบเหลืองแดงไม่มีข้อโต้แย้งเพราะฟาวล์ชัดเจนแต่ถึงกรรมการจะตัดสินผิดพลาดมันก็ไม่ใช่ความผิดของสเปอร์ทั้งนักเตะสตาฟโค้ชและแฟนบอลทุกคนสามารถดีใจภูมิใจและมีความสุขการแข่งขันได้ 100% ส่วนใครที่เจอดราม่า toxic จากโซเชียลช่องทางต่างๆแนะนำให้ปิดการมองเห็นเอาไว้มามีความสุขในกลุ่มของเพจทีมเรากันนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ย ทุกหย่อมย่านะครับโดน toxic ไปหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพจนะครับถึงจะเป็นคนที่ทำช่องไม่ทำช่องเองก็ตามผมว่าโดนไปตามๆกันนะครับโดยเฉพาะ กลุ่มต่างๆเนี่ยก็โดนเหมือนกันนะครับ นะไม่น่าเชื่อว่า ความรุนแรงแรงกระเพื่อมของเกมนี้มันจะขนาดนี้เลยจริงๆนะครับแต่ก็ ขอย้ำว่านะฮะให้ดูที่ต้นเหตุจริงๆคุณสบอสไลนะครับเสียดายที่แพ้สเปอร์ครั้งแรกในรอบ7ปีแต่มันไม่สมควรจะมาแพ้แบบอัปยศแบบนี้ยินดีกับชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ส่วนลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ผมเชียร์ผมไม่ผิดหวังที่ใจสู้กับ15คนในสนามได้รอบหน้าที่แอนฟิลด์ขอแบบใสๆนะอยากดูแบบ มันๆนานๆจะเห็นสเปอร์ดีขึ้นขอแบบแฟร์ๆก็อยากจะรู้เท่ากันใครมันจะแน่กว่ากันครับก็ ผมก็อยากเห็นนะฮะตอนที่ตัวเท่าๆกันนะครับแต่ว่าที่จะบอกว่าสู้กับ15คนอันนี้อาจจะแบบอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับ คุณแม็กพ่อให้ไปล้างจานเกมนี้เราเล่นกันได้ดีครับแต่ถ้าให้ชื่นชมผมมองว่า9คนของลิเวอร์พูลใจสู้มากๆสปิริตทีมดีจริงๆส่วนสเปอร์ชุดนี้ทุกตำแหน่งลงตัวสุดๆนัดหน้าเจอลูตันหวังว่าจะ จบนัดนี้จะไม่มีคนเจ็บนะครับคือเนี่ยแฟนสเปอร์ส่วนใหญ่ก็ชื่นชมลิเวอร์พูลนะครับที่เขาสู้ด้วยศักดิ์ศรีของเขานะก็ มาเสียประตูในช่วงท้ายเกมที่แบบนึกว่าจะเสมอกันได้แล้วด้วยซ้ำไปเนี่ยนะครับ คุณปิยะนะครับ บอกว่าอูโดกี้ก็เล่นดีซะจนซาร่าย้ายไปเจาะปอโรแทนแต่ก็อย่างที่เห็นครับซาร่าก็เจาะไม่ถนัดเช่นกันฟานเดอร์เฟนก็เร็วโรเมโรแน่นอนขึ้นกว่านัดก่อนๆต้องขอบคุณทุกตำแหน่งที่ช่วยกันเป็นทีมขอให้ไก่เราดีวันดีคืน3แต้มยาวไปจบฤดูกาลก็ดีครับ <laughs> จนจบฤดูกาลอ๋อนะฮะอ่ะเนี่ยครับก็ เป็นการทำงานในแต่ละตำแหน่งที่ผมว่าเล่นดีกันทั้งหมดนะครับแม้แต่ริชาร์ลิสันเนี่ยที่ตั้งใจเล่นเป็นพิเศษนะเพราะว่าเขาเองก็มีประเด็นกับลิเวอร์พูลอยู่เหมือนกัน ก็ยังอุตส่าห์แบบมีแอสซิสต์ได้คุณหจก.บุญชนะบริการบอกว่าในฐานะแฟนหงสเปอร์ไม่ได้ผิดอะไรครับใบแดงก็สมควรครับแต่ลูกล้ำหน้าผมว่ากรรมการไม่เนียนจริงๆไม่แม้แต่ตีเส้น VAR มีเสียผลประโยชน์ทุกทีมครับแต่นัดนี้มันชัดเจนครับสู้ๆครับสเปอร์ปีนี้ดุดันจริงๆถ้าเคนอยู่ไม่อยากจะคิดขอบคุณมากๆเลยนะฮะขอบคุณแฟนหงที่น่ารักเนี่ยแฟนหงดีๆน่ารักน่ารักก็เยอะนะครับขอบคุณมากๆเลย นะ ส่วนเรื่องการไม่เช็คล้ำหน้าลูกนั้นเนี่ยผมก็งงเหมือนกันผมก็แบบ ตอนที่ผมดูผมยังรู้สึกว่าโอ้ยเสียประตูแล้วผมยังสบถออกมาเลยพุ่งตรงตอนนั้นนะครับว่าเอาอีกแล้วโดนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าอยู่ๆก็ไม่เช็คนะฮะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ คุณโชติพัฒน์นะครับบอกว่า แฟนหงครับนัดนี้กรรมการผิดครับล้ำหน้าส่วนตัวผมรู้สึกนะว่าไม่แฟร์นัดนี้ ที่แพ้มันมีข้อกังขาคาใจเจอกันที่แอนฟิลด์ครับแพ้ชนะก็วัดของจริงกันไปเลยยินดีครับยินดีมากๆเลยนะฮะเราก็อยากเห็นเกมที่ใสสะอาดคือ เข้าใจว่า แฟนหงรู้สึกยังไงนะตอนนี้คือหลายครั้งที่สเปอร์ก็เคยเป็นทีมที่เสียผลประโยชน์นะครับแล้วเราก็ มานั่งเสียดายว่าถ้ามันไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะเกมมันอาจจะเปลี่ยนไปนะแต่ก็ได้แต่เสียดายนะครับ ต่อมานะฮะ คุณแชมป์นะครับบอกว่าเราบิ้วเกมกันมันพอ 10 ถึง 11 ทีสไตล์เปลี่ยนหงแดงเล่นโต้กลับดีพอ 9 ต่อ 11 นะครับ เราบุกพับแบบไม่ค่อยมีประสิทธิภาพดีที่มาติบแจกโชคให้เราต้องมาดูเรื่องศูนย์หน้าจริงๆแล้วว่าจะเอายังไงริชาพอซนออกไปมาเล่นหน้าเป้ากลับเล่นแย่ลงปลอสงสารมาติบและแฟนหงแต่ไม่สงสารคล็อปเพราะนัดก่อนโจต้าถีบหน้าสคริปต์จนแตกหงก็ได้กรรมการตัดสินค้านสายตา แกกลับไปเหน็บ ไรอันเมสันนะฮะ นะครับก็ เนี่ยฮะก็มีการแชร์ภาพนี้ออกมา เล่าซ้ำแล้วซ้ำอีกเหมือนกันเป็นการตอบโต้เหมือนกันว่าเนี่ยทีกรณีอย่างเนี้ยทำไมถึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเนี้ยนะครับในโลกโซเชียลเนี่ยเห็นกันเยอะมากเลยคุณโฮโนนะครับบอกว่าอย่าไปให้ค่ากับแฟนบอลที่ไม่มีวุฒิภาวะเลยดีกว่าครับแฟนลิเวอร์พูลที่ดีๆมีหลายช่องเลยครับถูกครับเห็นด้วยมากๆเกมนี้ถึงเราจะชนะแต่ยังมีข้อด้อยที่เราต้องพัฒนาอีกหลายจุดนัดหน้าเจอกันอยากเห็นเกมสูสีสุดมันกว่านี้อีกครับผมเราอยากเห็นเกมที่สู้สนุกด้วยศักดิ์ศรีจริงๆนะครับ คุณโคคาโคล่า อาลีซองนี่ผมว่าสุดๆแล้วครับเหนียวมากแล้วเปิดบอลต่อบอลดีมากใช่ครับนี่คือผู้รักษาประตูลำดับต้นๆของโลกเลยเหมือนกันคุณซาดาบอกว่าสวัสดีค่ะเชื่อหรือยังครับว่าสเปอร์เก็บ3แต้มชนะคือชนะนะคะสเปอร์ก็เล่นดีเหมือนกันซอนยิงประตูได้ส่วนลูกที่2คู่แข่งโดนกดดันยิงเข้า ประตูตัวเองสกอร์นัดนี้ 2-1 ไม่ใช่ 1-3 ใครไม่ชอบก็กรี๊ดออกมา นี่นะครับ ก็เราภูมิใจได้เลยนะครับกับชัยชนะนัดนี้ คือ มันไม่ใช่ว่าเกมที่แบบเราเล่นไม่ดีแล้วกรรมการช่วยทุกจังหวะแล้วเราก็กลับมาชนะอะไรแบบนี้แต่ มันตรงกันข้ามเลยคือเรา เล่นกันแบบ ด้วยฟอร์มที่เหนือกว่าแม้ว่าอาจจะเจาะยากเจาะลำบากเหลือเกินนะครับมันก็เป็นเพราะว่าเกมรับที่เหนียวแน่นของลิเวอร์พูลนั่นเองแต่ว่าเรามีความพยายามแสดงให้เห็นว่าเราลองทุกอย่างแล้วในการที่จะหาวิธีเจาะนี่คือสิ่งที่น่าชื่นชมต่างหากนะครับ นะ เนี่ยก็ยังมีคำตอบโต้ อะไรต่างๆมา ต่างๆนานานะครับ นะ ผมก็อยากให้หยุด นะครับ ในเรื่องของ ความคิดเห็นที่ เป็น toxic แบบนี้นะครับ คุณวสันต์นะครับบอกว่าอยู่ๆพวกพี่ๆลิเวอร์พูลบางคนมาด่าสเปอร์โกงคืองงมากทีมเรานี่โดนด่ามานักต่อนักไม่มีใครไปละลานตามเพจลิเวอร์แบบพวกพี่ๆเขาเลยแฟนบอลบางคนก็จุดๆๆจริงๆครับผมเนี่ยฮะคือทุกวงการทุกทีมแฟนสเปอร์ก็อาจจะมีนะบางทีอ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เราก็ดูบอลด้วยสายตาที่เป็นมิตรนะครับเราก็อยากมีเพื่อนดูบอลเนี่ยก็เพื่อสร้างเพื่อนนะ คุณพงพันธ์นะครับชัยชนะ3แต้มสุดยอดมากๆครับแค่นั้นเลยฮะจริงๆครับ คุณนนทิวัฒน์ครับ ไก่เรากรรมการเกมอื่นที่ผ่านมาก็เสียเปรียบชนะไว้ก่อนดีครับใช่ครับในเกมที่เราเสียเปรียบเราไปร้องกับใครได้อะก็ไม่เห็นได้เหมือนกันนะครับ คุณ ดร.ซีนะครับบอกว่า ก่อนแข่งคิดว่าถ้าชนะ 4-0 ริชาแฮตทริกคงจะดีใจแย่แต่บรรดา hardcore อย่างเราคิดว่าแบบนี้ดีกว่าคือเฉือน 2-1 ได้ลูกที่ 2 ช่วงทดเวลา คุณมาติฟคงจะรำคาญว่าขึงเกมอยู่ตั้งนานเสือกยิงไม่เข้าสักทีเลยยิงให้เองแถมลูกที่ดีอาร์ตยิงแต่กรรมการดันบอกล้ำหน้าคงจะใช้นี่เราที่ตัดสินผิดในเกมที่แล้วกับนอนที่ดันเป่าจุดโทษให้นอนทั้งที่แมดิสันโดนทำฟาวล์ก่อนที่โรเมโรจะทำแฮนด์บอลแล้วพอกักโปยิงตีเสมอ ก็ดันเจ็บไม่รู้ว่าจะต้องไปพักกี่เดือนส่วน FA ก็ได้ตัดสินได้ถูกต้องมากที่ไล่ออกให้เราอีก2คนคงเสียหายโดนแบนไปอีกหลายเกมผู้แพ้น่าจะคลั่งแค้นไปอีกแสนนานทั้งที่เราชนะมาเยอะ พวกเราก็ชาชินแต่นานๆหลายปีแพ้เราแต่ละครั้งเจ็บปวดไปนานแสนนานคราวนี้คงไม่บ่นว่าทีมเรามีศูนย์หน้าบลูทูธอย่างแฮร์รี่เคนอีกนะกระตากกระตากกระตาก โอ้โหนะฮะก็เป็นความในใจหลายอย่างเลยนะครับ เอาก็ว่ากันไปฮะ คุณแต๋วนะครับบอกว่าถ้าสู้จริงเราสู้ได้ทุกทีมครับผมเชื่อแบบนั้นใช่ครับสู้ได้ฮะ คุณเกตเดยทองบอกว่าความผิดพลาดเกิดขึ้น ได้ถ้าใครได้ผลประโยชน์ก็ดีไปคนที่เสียผลประโยชน์ก็ต้องออกมาโวยวายเป็นธรรมดาเราเองก็เคยเสียหายหลายครั้งครับเป็นที่ผู้ตัดสินเลยจังหวะใบแดงทั้งสองผมว่าสมควรนะครับเห็นด้วยมากๆครับ มันก็ที ใครทีมันทีเองข้าไม่ว่าทีข้าเองอย่าโวยอะไรแบบเนี้ยนะครับมันก็หยุดใช้ได้ทุกวงการ คุณจรนะครับ ค่อยๆเล่นไปเดี๋ยวก็หาจังหวะได้เองน่าจะเลี้ยงลุยเข้าไปหาจุดโทษนะโยนลูกโด่งไปเก็บเขาเก็บกินหมดสรุปดีใจเราชนะกับเก่าขึ้นทุกที น่าจะเป็นเพราะการเปลี่ยนแท็กติกลงมานะครับก็เลยโยนโด่งลงไป หลายรอบหน่อยนะครับเพราะว่าเปลี่ยนซอนฮึงมินออกไปละ ก็เลยลองวิธีการอื่นๆเอาริชาเข้ามาเอาเบลิสเข้ามานะครับน่าจะมีทีเด็ดในลูกกลางอากาศมากกว่าซอนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองดูนะฮะ คุณ อาคูสนะครับสิ่งที่น่ากังวล คือสเปอร์ ชุดได้ใบเหลือง ที่สเปอร์ได้ใบเหลืองง่ายเกินไปไม่แน่ใจว่าอีฟได้ครบ5ใบหรือยัง ครบหรือยังเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวต้องเช็คกันอีกทีแต่ว่าอีบิซูมานี่โดนถี่ๆจริงๆนะครับโดนไม่เว้นแต่ละเกมนะ คุณ FGFG บอกว่าใช่ครับเพื่อนผมเชียร์ทีมใหญ่ๆผีหงปืนสิงเรือแต่เข้าใจกรรมการพรีเมียร์ตัดสินผิดพลาดทุกปีเป็นปกติเราโชคดีในฐานะเจ้าบ้าน กล้าเล่นหน้าปากประตูแต่หงก็เล่นดีเหลือ9คนเรายังเจาะไม่เข้าเกือบเสมอแล้วสุดท้ายมาติบทำเข้าประตูตัวเองจึงได้เฮที่จริงแล้ว เรื่องของ การเป็นเจ้าบ้านเนี่ยนะครับ ได้เปรียบในเรื่องของสภาพแวดล้อมที่เราคุ้นชินในการเล่นบนพื้นสนามนะครับแล้วก็เสียงเชียร์ต่างๆแต่ว่าในเรื่องของการตัดสินของกรรมการเนี่ยเจ้าบ้านก็ไม่เกี่ยวนะบางทีแบบเจ้าบ้านก็โดนเละคาบ้านเลยก็มีนะครับในเรื่องของการตัดสินเนี่ยนะฮะ คุณ พุทธคุณนะครับบอกว่า เกมรับยังไม่ดีเลยของสเปอร์ซาร่าได้บอลตลอดควรจะแก้จุดนี้ในแมตช์ต่อไปแต่ว่าซาร่าผมว่ายัง โชว์พิษสงไม่ได้เท่าไหร่เลยนะ ได้บอลก็จริงแต่ว่ายังทำอะไรต่อไม่ได้นะครับ น้องมินมินบอกว่าแพ้คือแพ้นี่แหละฟุตบอลลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในเอาแน่นอนไม่ได้โทษกรรมการก็ไม่ได้ค่ะกรรมการไม่ได้ 100% ทุกนัดที่ตัดสิน แต่ว่าก็ต้องโทษนะตัดสินแล้วแบบพลาดอย่างนี้จริงๆอ่ะ พลาดแบบ เห็นค้านกันทั้งโลกอย่างเงี้ยนะครับค้านสายตามากๆนะ ก็ต้องรับผิดชอบไปครับในส่วนของสมาคมผู้ตัดสินอาชีพนะฮะ คุณเกศพนุพงศ์นะครับบอกว่าเห็นแฟนบอลทั้งฝั่งนั้นบอกว่าขนาดผู้เล่นเราเยอะกว่ายังเจาะไม่ได้ถ้าผู้เล่นเท่ากันแพ้แน่แต่สำหรับผมนะถ้าผู้เล่นเท่ากันลิเวอร์พูลจะเล่นรับเหรอยังไงก็ต้องบุกแล้วเปิดพื้นที่ให้เรามีโอกาสสวนอยู่ดีถูกครับมันไม่ได้ตายตัวนะครับบางคนมาบอกว่า เนี่ย ถ้าเล่นเท่ากันนะครับโดนแน่อะไรอย่างเงี้ยคือ มันไม่เกิดขึ้นไง พอมันไม่เกิดขึ้นมันก็รับประกันไม่ได้นะครับว่ามันจะเป็นยังไง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วคือชัยชนะของเรา 2-1 คุณประจำเดือนพงศ์บอกว่าจำที่เราไปเยือนหงได้ไหมริชาตีเสมอช่วงทดเวลาผู้ตัดสินไม่เป่านกหวีดโชต้ายิงไก่แพ้แฟนไก่ไม่เห็นออกมาโวยเลยแมนหน่อยครับ ใช่ไหมฮะ ผมจำเหตุการณ์นั้นไม่ค่อยได้ นะครับต้องขออภัยจริงๆ อ๋อหมายถึงว่าคือไม่เป่าให้หมดเวลาใช่ไหมครับแล้วก็ ทำให้โชต้ามายิงอะไรอย่างเงี้ย คุณธีรวุฒินะครับบอกว่าอยากได้ตัวยิงไกลดีๆครับสำหรับเกมนี้ชนะแบบเขินๆตัวยิงไกลดีเรามีเจมส์เมดิสันนะครับ ที่เห็นก็ น่าจะคนเดียว <laughs> น่าจะคนเดียว คนอื่นๆก็ อย่างคูลูเซฟสกี้เนี่ยก็ฟอร์มหลุดไปนานมากแล้วนะครับลูกยิงไกลเลยไม่ค่อยมีพิษสงอะไร นะ แต่ว่าจังหวะส่องเนี่ยติดบล็อกไปหมดนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลรับกันแน่นจริงๆ คุณการันนะครับบอกว่า ยังไงเราก็3แต้มครับเป็ดจะว่ายังไงก็ช่างอ่ะ3แต้มเก็บตุนไว้ในกระเป๋าก่อนนะครับ คุณบี้ย่างบอกว่า ทีมเล่นดีก็ชนะได้เกมนี้ ขึ้นจ่าฝูงใช่ไหมฮะประมาณนี้เนาะ ครับผมก็ทุลักทุเลฮะพอสมควรคุณโตเซนโฮมนะครับบอกว่าเราได้ผลการแข่งขันก็จริงนะแต่จังหวะนั้นไม่ล้ำแน่นอนครับแต่ยังไงก็ตามชนะคือชนะใช่ครับเนี่ย นะฮะมองด้วยใจเป็นกลางคือเราก็เห็นนะว่ามันไม่ล้ำแต่จะทำยังไงได้นะครับ เราไปบอกให้เขาเปลี่ยน ผลการแข่งขันไม่ได้จริงๆนะครับ คุณอาทิตย์นะครับก็แค่ข้ออ้างนะครับไม่โกงก็ไม่ชนะ <laughs> อ่ะแล้วแต่ฮะแล้วแต่จะคิดเลย ไม่รู้จะโกงไปอะไรยังไงนะครับก็ให้ถ้าโกงจริงก็เดี๋ยวให้เขาตรวจสอบ นะถ้าผิดจริงก็ลงโทษแต่ถ้าไม่โกงขึ้นมาล่ะ นะครับคุณณัฐพงศ์ สะใจมากครับ ซวยเองแพ้ก็คือแพ้ยอมรับสีหงแดง นะฮะ ก็ หลายอย่างประกอบกันเลยนะครับทำให้พวกเขาแพ้ คุณเดเลนนะครับบอกว่าเด็กเป็ดเข้ามาป่วนก็จัดให้เขาสักหน่อยครับ นะฮะ ผมยินดีตอบทุกคำถามนะครับ แต่ว่าต้องมาด้วยเหตุด้วยผลนะ คุณอนัญญานะครับ บอกว่าถ้าตัวเท่ากัน ไก่เราแพ้แน่นอนก็ไม่แน่ครับเช่นเดียวกันกับข้อความต่อมาของคุณณัฐวุฒิ บอกว่าตัวเท่ากันไม่ชนะหรอกเนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันมันไม่มีอะไรที่จะการันตีได้นะครับ คุณสุวิทย์นะครับบอกว่าไม่มีอะไรเลยไม่ได้ประตูเกมมันก็ยัง 0-0 ที่มันเสีย0คือไม่เป็นเกมฟุตบอลเพราะลิเวอร์พูลอุดตลุดไม่มีสปิริตทีมฟุตบอลกลัวจัดกลัวจนขาสั่นเตะบอลเข้าโกลตัวเองโค้ชลิเวอร์พูล big mistake มาเนี่ยผมว่าแล้วต้อง <laughs> โดนเข้ามานะครับตอบกลับอย่างแน่นอนนะฮะ ก็ มันก็ตามแท็กติกนะครับคือเขาก็คงอยากได้1แต้มนะครับคนน้อยกว่า เป็นใครก็ต้องเล่นแบบนั้นนะครับ แชมป์แน่นอนครับมั่นใจคุณท็อตแนม ออกตัวแรง คุณ สุวิทย์นะครับคุณสุวิทย์ ทีมลิเวอร์พูลดูหลอนๆคงตื่นนานๆได้เข้ากรุงลอนดอนสักทีตื่นเต้น <laughs> โอ้โห แฟนสเปอร์เรานะครับ คุณสุวิทย์เหมือนกัน easy game สำหรับสเปอร์ชนะสบาย ไม่สบายครับ <laughs> เหนื่อย คุณเฉลิมพันธ์บอกโกงโกงโกงอ่ะแสดงว่าคุณไม่ได้ฟัง เนื้อหาที่ผมพยายามจะเล่านะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะอ่ะก็ไม่เป็นไรฮะ แล้วแต่เลยนะครับ โอเค ขอบคุณฮะที่ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับมาดูกันเยอะๆติดตามกันเอาไว้นะครับ เราจะ move on แล้วคลิปหน้าเราจะไปพูดถึงการเตรียมพร้อมที่จะไปสู่เกมกับลูตันนะครับลูตันนี่ก็เป็นน้องใหม่นะครับที่ล่าสุดชนะซะด้วยนะเนี่ยเรามาชนะตอนที่จะมาเจอเรานี่ <laughs> มันเป็นยังไงอ่ะติดตามเอาไว้หน่อยนะครับสวัสดีครับ